สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่9ธันวาคมคศ2023จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้ณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาเที่ยง 15เป็นต้นไปนะครับช่อง3ยิงสดถึงบ้านท่าน มาถึงคู่ที่1ในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือพลายเงินสิทธิ์สอนวิชัยหรืออบต.ทุ่งกระดาษนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมด้วยค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่กับเสี่ยแขกพีเคเสี่ยโจโจ้พีเควันนี้เจอกันทางด้านฤทธิ์ไกรภพดร.แก้วจังหวัดนนทบุรีนะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้ามนพิชิต นนพัฒน์มวยไทยยิมหรือศิลาเพชรศูนย์กีฬาตำนานหรือศิลาเพชรช.ชนะชัยนะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมที่ค่ายมวยเฟียสปทุมที่จังหวัดปทุมธานีนะครับโดยมีดร.แก้วครับ ชัยรัตน์จำนงการนะครับเป็นผู้สนับสนุนและก็ดูแลวันนี้ชกกันในพิกัด135ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านกลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้135เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านฤทธิ์ไกรภพดร.แก้วนนทบุรีชั่งน้ำหนักได้ 134.5 ขาดไป 0.5 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านฤทธิ์ไกรภพดร.แก้วนนทบุรีนะครับเป็นมวยบู๊นะครับเตะขาต่อยหมัดแรงครับเป็นมวยซ้ายเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นมีศอกฟันศอกแล้วก็ มีหมัดต่อยหมัดหนักครับเป็นมวยที่เดินถึงตัวอาวุธหนักครับนี่คือสไตล์การชกของด้านฤทธิ์ไกรภพดร.แก้วนนทบุรีนะครับฟอร์มล่าสุดนะครับไปชนะน็อกเพชรคีรีป่องเซเว่นฟาร์มในยกที่4นะครับเมื่อวันที่15พฤศจิกายน266ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านฤทธิ์ไกรภพดร.แก้วนนทบุรีเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านกลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านกลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยบู๊เข่าในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาแรงแล้วก็ไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็เป็นหลานชายของเจ้าเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมด้วยนะครับธาตุทรหดดีธาตุทรหดสูงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนน สิงห์สั่งป่าลูกบุญมีนะครับเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านกังปีน้อย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน กลางปีน้อย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเข่าในดีกว่าขวางหน้าดันแทงศอกคมครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านกังปีน้อย PK แสนชัยมวยไทยยิมให้ไป 5 ดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาดูคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกล้าศึกสอสลาชีพหรือเพชรช่องแค UFA 239 หรือออุดอุดรหรือสอสมาคมหรือสิงห์คองสี่หรือสอสละชีพนักชกจากอำเภอนาดีจังหวัดนครสวรรค์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันที่จังหวัดสระบุรีวันนี้เจอกันทางด้านเพชรกิติดร.แก้วนนทบุรีหรือเฟียสปทุมหรือซุปเปอร์บีเดชเพชรสีทองหรือเพชรน้องบีเดชเพชรสีทองหรือฮอแรดดงนะครับนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับซ้อมที่ค่ายมวยเฟียสปทุมที่จังหวัดปทุมธานีโดยมีดร.แก้วนนทบุรีนะครับชัยรัตน์จำนงการนะครับให้การสนับสนุนและดูแลเป็นอย่างดีวันนี้ชกกันในพิกัด105 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านกล้าศึกสอสละชีพชั่งน้ำหนักได้ 105.2 ลดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านเพชรกิติดร.แก้วนนทบุรีชั่งน้ำหนักได้ 104.6 ขาดไป 0.4 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรกิติดร.แก้วนนทบุรีนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงเดินเปิดเกมเข้าทำแล้วก็ปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรกิติดร.แก้วนนทบุรีนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเหนือธรณีพุทธประชาชื่นหรือช.5 พยัคฆ์นะครับเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรกิติดร.แก้วนนทบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านกล้าศึกสอสละชีพกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านกล้าศึกสอสละชีพนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมท้าชนปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็มีศอกเสริมปอดใหญ่ปลายแรงอาวุธหลากหลายครับเข่าในเหนียวแน่นครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกล้าศึกสอสละชีพนะครับ ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2566 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านกล้าศึกสอสละชีพนะครับ สำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านกล้าศึกสอสละชีพนะครับตอนนี้สอสละชีพกำลังมาแรงนะครับก็มีใต้คูบอลออูดอุดรคอยดูแลให้ท่านกำนันด้งนะครับหรือนายกด้ง เมืองลพบุรีนะครับคุณจำเริญสละชีพนายกเทศบาลเมืองลพบุรีวันนี้นะครับผมมองว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านกล้าศึกสอสละชีพ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่3ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือ OK 20หรือพิมพ์นิยมศูนย์กีฬาวัดเกตหรือชายใหญ่มวยไทยยิมนะครับนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่ซ้อมที่ค่ายมวยยูฟ่าบูมเด็กเซียนที่จังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งหรือน็อตใหม่สิทธิ์กำนันเหน่งหรือสจเปียกอุทัยนะครับนักชกจากจังหวัดชัยนาทซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์กำนันเหน่งที่จังหวัดชัยนาทนะครับอยู่กับกำนันเหน่งนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด120 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 120.2 ลดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับชั่งน้ำหนักได้119 ปอนด์ขาดไป1 ปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับ ก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีเตะซ้ายแล้วคาขวางหน้าดันแทงเสียบแหลมแทงเจ็บและก็เป็นมวยที่ยืนระยะมั่นคงวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวแต่ถ้าว่าน้ำหนักขาดไป1 ปอนด์ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขาล่าสุดนะครับแพ้คะแนนขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับต้องบอกว่าเป็นมวยเข่าในอาชีพครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงล็อกตีเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้แรงแล้วก็เป็นมวยที่ธาตุทรหดสูงเดินตื้อติดติดครับจัดไปนะครับคู่นี้คือเป็นมวยถูกคู่ ได้เปรียบเสียเปรียบรูปร่างนะครับแต่ถ้าว่าความเก่าเก๋าเกมอยู่ที่ซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับก็ไปชนะคะแนนยอดดอยแก้วสำริดเมื่อที่ 8 พฤศจิกายน 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับโทษทีผมออกไปที่ทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรเมืองไทยสวนจากคาเฟ่หรือใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับนักชกจากจังหวัดตรังซ้อมที่ค่ายมวยใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับวันนี้เจอกันทางด้านดามเกียรติวิสุทธิ์นักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติกำธรนะครับอยู่กับสารวัตรแกะควรกดย่านเกษตรนวมินทร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับชกกันในพิกัด 105 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรเมืองไทยสวนจากคาเฟ่ชั่งน้ำหนักได้ 105.4 ลดไป 0.4 ส่วนทางด้านดามเกียรติวิสุทธิ์ชั่งน้ำหนักได้ 106 ปอนด์ลดไป 1 ปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านดามเกียรติวิสุทธิ์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นมวยเข่าในอาชีพขวางหน้าดันแทงแล้วก็เสียบแหลมแทงเจ็บครับยี่ห้อค่ายมวยเกียรติกำธรของสารวัตรแกะควรกดนี้ทำมวยเข่าในอาชีพอยู่แล้ววันนี้จะตีอยู่หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านดามเกียรติวิสุทธิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังไปชนะน็อก ศรีหราชสิทธิ์ขุนทัพในยกที่2นะครับเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2566 ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านดามเกียรติวิสุทธิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านเพชรเมืองไทยสวนจากคาเฟ่กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรเมืองไทยสวนจากคาเฟ่ก็เป็นมวยเข่าในล้วนๆครับเป็นเข่าในอาชีพเหมือนกันอาวุธน้อยแต่ถ้าว่าแทงเจ็บครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรเมืองไทยสวนจากคาเฟ่นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรเมืองไทยสวนจากคาเฟ่นะครับแพ้คะแนนตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยเมื่อที่ 4 กันยายน 2516 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรเมืองไทยสวนจากคาเฟ่นะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน ดาม เกียรติวิสุทธิ์นะครับเข่าในอาชีพเข่าในล้วนๆแล้วก็ เข่าแหลมแทงเจ็บเก่าเก๋าเกม วันนี้ผมมองว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับ คู่ที่ 4 ในวันนี้ ผมออกไปที่ทางด้านดามเกียรติวิสุทธ์นะครับ ให้ไปอีก 5 ดาว จัดไปให้เสียนะครับ เดี๋ยวผมทวนให้อีกครั้งนะครับ คู่ที่ 1 ในรายการวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านกังปีน้อย PK แสนชัย มวยไทยยิมนะครับ แล้วก็คู่ที่ 2 ในรายการผมออกไปที่ทางด้าน กล้าศึกสอสละชีพ จัดไป 5 ดาวนะครับ แล้วก็มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการนะครับ ผมออกไปที่ทางด้านมวยเข่าในอาชีพ ออกไปที่ทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ ให้ไปอีก 5 ดาว แล้วก็ไปถึงคู่ที่ 4 ในรายการนะครับ ผมออกไปที่ทางด้าน ดามเกียรติวิสุทธ์นะครับ ให้ไปอีก 5 ดาว จัดไปให้เสียนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ